วันนี้เปลวสีเงินคนปลายซอยเขียนบทความ เช็คเขาลุงตู่ส่งต่อเศรษฐา เปลวสีเงิน ภาพประกอบเป็นภาพบรรยากาศการถ่ายภาพหมู่ครม.นะฮะ คุณเศรษฐาทวีสินเมื่อวานนี้เนี่ยจังหวะที่ยืนโบกมือเปลวสีเงินบอกว่า สวัสดิมงคลชัยเจริญสุข จงมีจงบังเกิดกับบ้านเมืองไทยและประชาชนคนไทยภายใต้บริหารรัฐบาล 11 พรรค อันมีเพื่อไทยเป็นแกนนำและนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เป็นผู้นำบริหาร เมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา พระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐาทวีสินนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ครม.เศรษฐาเป็นรัฐบาลเข้าบริหารประเทศได้สมบูรณ์แล้วเหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายคือการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา ในวันจันทร์ที่ 11 กันยายนนี้เท่านั้น คุณเปลวสีเงินบอกว่าอ่านเว็บข่าวเดลินิว เขารายงานข่าวสัมภาษณ์หมอชลน่านรัฐมนตรีสาธารณสุข คุณหมอชลน่านบอกว่า ครั้งนี้เป็นการถวายสัตย์ครั้งที่สองของผมต้องเรียนด้วยความเคารพว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปฏิสันถานที่ทำให้คณะรัฐมนตรีมีกำลังใจอย่างมาก ทรงมีพระราชกระแสตรัสให้กำลังใจ หลังจากถวายสัตย์เสร็จสิ้นพระองค์ได้เดินเข้ามาหานายกแล้วด้วยพระพักตร์ที่แย้ม ที่ยิ้มแย้มนะ แล้วพูดให้กำลังใจท่านนายกเชื่อมั่นว่าท่านนายกจะทำหน้าที่ได้ดีพระองค์ท่านยังชมนายกว่าเชื่อมั่นว่าเป็นคนเก่งอยู่แล้ว แล้วทรงมีพระสวนนะ เราเองก็มีความปิติตามที่เราได้ถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ซื่อสัตย์สุจริตต่อประเทศชาติและบ้านเมืองและปฏิบัติตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญทุกประการ นี่คือคำพูดของหมอชลน่านศรีแก้ว เปลวสีเงินโค้ดมาแล้วก็บอกว่าครับสาธุจากใจ ขอแสดงความยินดีกับท่านรัฐมนตรีชลน่านศรีแก้ว และขอสัจจะวาจาของท่านรัฐมนตรี ขอความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ของท่านรัฐมนตรีขอความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประเทศชาติและบ้านเมืองของท่านรัฐมนตรีและขอการปฏิบัติตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญของท่านรัฐมนตรี จงเกิดพลานิสงส์เป็นสีเป็นเดชอำนวยความสำเร็จเป็นความเจริญรุ่งเรืองทั้งในหน้าที่การงานและทั้งครอบครัวของท่านรัฐมนตรีชลน่านตลอดไป ได้ยินจากปากจากคำและจากใจของผู้นำพรรคเพื่อไทยชัดๆแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรที่จะไม่ยินดีและไม่อำนวยอวยชัยให้ท่าน ชีวิตว่าด้วยกงล้อนั้น วันนี้คือปัจจุบัน ข้างหลังเนี่ย มันคืออดีตข้างหน้าคืออนาคต และอนาคตก็คืออดีตของปัจจุบัน อนาคตพอกงล้อมันหมุนไป
อืม
นะ อดีตของปัจจุบัน ที่จะไปสู่อนาคต
ค่ะ
นะมันเป็นวัฏฏะไม่ต่างรอยเกวียนที่ต้องหมุนทับรอยเท้าโคตลอดไป เพราะสมัยก่อนเนี่ยเกวียนก็จะมีโคเทียมเกวียนเป็น ขับเคลื่อนนะเป็นตัวพาเกวียนไป
ค่ะ
แล้วล้อเกวียนเนี่ยก็จะหมุนนะไปเรื่อยๆก็ตามรอยเท้าโคที่อยู่ข้างหน้า
ค่ะ
อันนี้อุปมาเชิงเปรียบของคุณเปลวสีเงินมันเป็นวัฏฏะ ไม่ต่างรอยเกวียนที่ต้องหมุนทับรอยเท้าโคตลอดไป คำหมอชลน่านหลังถวายสัตย์ปฏิญาณเมื่อวานนั้นนั่นคือปัจจุบัน ปัจจุบันของชีวิตท่านรัฐมนตรีชลน่านณวันนี้ ถ้าปัจจุบันมั่นตามคำสัตย์ อนาคตก็เป็นที่มั่นใจและหวังได้ มีแต่มงคลชัยเจริญสุขสถานเดียว และมงคลชัยเจริญสุขในปัจจุบันหมุนสู่อนาคต หลังกงล้ออนาคตก็คืออดีต เป็นอดีตมงคลชัยเจริญสุขและอดีตมงคลชัยเจริญสุขนั้นจะหมุนสู่ปัจจุบันที่เป็นมงคลชัยเจริญสุขชีวิตมีแต่ชูยอดเจริญชัยตลอดไป แต่ในทางตรงข้ามทีนี้ ถ้าคำสัตย์ตบัดหรือที่เรียกว่าตบัดสัตย์เนี่ย
อืม
ตั้งแต่วันนี้คือปัจจุบัน แม้ดี คือได้ดิบได้ดีอยู่ไงวันนี้
ค่ะ
ได้เป็นรัฐมนตรีอยู่ แต่พรุ่งนี้คืออนาคตเลวแน่ ถ้าตบัดสัตย์มงคลชัยเจริญสุขนี้ชีวิตพลันพลิกสู่อัปมงคลปราชัยไร้สุขทุกนิรันดร์สถานเดียว
อืม
อันนี้เป็นคำเตือน จากเปลวสีเงินคงไม่ถึงกับเป็นคำแช่งนะ
เตือนค่ะเตือน
ถ้าตบัดสัตย์
ค่ะ
ชีวิตพลิกผันแน่
เออ
จากมงคลชัยเจริญสุขเป็น อัปมงคลปราชัยไร้สุขทุกนิรันดร์
อืม
เปลวสีเงินก็บอกว่าเนี่ยคุยกันตามภาษากงล้อกรรม รัฐบาลเศรษฐาเพิ่งเข้าถวายสัตย์เรียกว่าเข้าปฏิญาณตนเป็นรัฐบาลที่ดีเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าแผ่นดิน รัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดีประเทศชาติประชาชนก็ดี เห็นนายกเศรษฐาย้ำว่าท่านจะทำงานชนิดไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่มีวันหยุด จะนอนที่ทำเนียบด้วยซ้ำนะเพราะว่าสอบถามลุงตู่ไปแล้วนอนได้ไหม
อื ม นอนได้ไหม
นะแล้วก็อาจจะเติมอะไรบางอย่างที่พักที่นอนบ้าง
ค่ะ
นะ ต่อจากนี้ไม่มีการแบ่งก๊วน นี่คำพูดของนายกเศรษฐานะไม่มีการแบ่งก๊วนแบ่งพวกและแบ่งฝ่าย 18 ถึง 26 กันยาบินไปโน่นร่วมประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติที่นิวยอร์ก เรียกว่าไปกระทบไหล่โชว์ตัวให้รู้จักผู้นำคนใหม่ของไทย นี่จังหวะพอดีเลยนะ
ค่ะ
ฉะนั้นให้รัฐบาลมีวันชื่นคืนสุขก่อน ให้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วฟังดูก่อนว่าจะมีแนวไปทางไหนโดยเฉพาะเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ จะแก้บางมาตราโดยแก้กันในรัฐสภา หรือจะแก้แบบตั้งสสรขึ้นมาเขียนใหม่ทั้งฉบับซึ่งต้องผลาญงบประมาณศูนย์เปล่าไปอย่างน้อยๆ 2-3 หมื่นล้าน เพราะมันต้องทำประชามติหลายรอบ
ค่ะ
เลือกสสรอีกทำประชามติก่อนด้วย เลือกสสรแล้วก็กระบวนการร่างรับฟังความเห็นต่างๆนานานะแล้วก็ต้องประชามติอีก
ใช้เวลาอีกเยอะค่ะ
นะ แล้วไหนถ้าเกิดบอกว่าทำเสร็จแล้วต้องเดินไปสู่การเลือกตั้งใหม่นะ แต่ว่าเพื่อไทยเขาบอกว่าจะเสร็จก็โน่นนะใกล้ๆหมดสมัยพอดี
ใช่ใช่ใกล้ปี70
นะ เปลวสีเงินบอก เป็นพฤติกรรมที่ประชาชนระแวงด้วย คือนอกจากสิ้นเปลืองงบประมาณคือเนื้อหา
อืม
จะถูกสอดไส้ไหม
ค่ะ
จะถูกกลุ่มการเมืองบางกลุ่มหรือการเมืองจากต่างประเทศมหาอำนาจพยายามสอดไส้สอดแทรกขึ้นมาแล้วมันจะเกิดปัญหาภายในขึ้นมาไหม เป็นพฤติกรรมที่ประชาชนระแวง ว่าการตั้งสสรเขียนใหม่ทั้งฉบับนั่นคือการเปิดประตูให้โจรเข้าไปเขียนรัฐธรรมนูญแยกชาติล้มสถาบันโดยเพื่อไทยรู้เห็นเป็นใจหรือไม่ นี่คือประเด็นใหญ่ รองลงมาทีนี้เปลวสีเงินบอกคือเหรียญดิจิทัลเพื่อไทย ที่จะแจกรวดเดียวรวมๆ600,000 ล้านบาท กับคนอายุ16ขึ้นไป50กว่าล้านคนยากดีมีจนได้หมดเศรษฐียาจกได้หมด
อืม
นะคนละหมื่นคนละหมื่น
ค่ะ
ได้ยินนายกเศรษฐาบอกว่า11กันยาแถลงบทก็จะรอฟังวันนั้นก่อนแล้วค่อยนำมาคุยกัน นี่เปลวสีเงินรอฟังนโยบายก่อนนะแม้ว่าคุณเศรษฐาจะแถลงจะประกาศแล้วนะ1 กัน
ระบุเลยกุมภา
ก่อน1 กุมภาพันธ์แจกแน่
ค่ะ
นะแล้วแจกครั้งเดียวเพื่อสร้างพายุหมุนนะซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมีรายละเอียดเพิ่มเติม นะโดยเฉพาะคำเตือนของฟิชนะ ตอนนี้เปลวสีเงินบอกมาเช็คเขาประเทศกันไว้ก่อนดีกว่า
ค่ะ
คือเมื่อตั้งเขาจะผ่านแล้วนะ คุณเปลวสีเงินก็เลยบอกขอเช็คเขาก่อนนะ เมื่อคนมาใหม่เนี่ยตั้งเขาจะใช้เงินลูกเดียวเนี่ย
อือฮะ
นะก็ขอตรวจสอบดูซิหน้าตักเหลือเยอะแค่ไหนหน้าตักประเทศตอนนี้นะเปลวสีเงินก็เลยเปิดดู9 ปีประเทศที่นายกประยุทธ์เป็นเจ้ามือ ทำกำไรขาดทุนให้ประเทศไว้เท่าไหร่มีอะไรบ้างก่อนส่งให้นายกเศรษฐาเป็นเจ้ามือต่อณ 11 กันยาเป็นต้นไป นะก็ไล่มาจากเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนะ อยู่อันดับ 14 ของโลก ใกล้เคียงสหรัฐมากกว่าฝรั่งเศสกับอิตาลีอันนี้รวบรวมมาจากหลายแหล่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ประเทศไทยมีทองคำสำรองเนี่ย500,000 กว่าล้าน แล้วปัจจุบันไทยเป็นเจ้าหนี้ให้ IMF กู้ด้วย นะ
จากลูกหนี้เป็นเจ้าหนี้
เนี่ยเรามาถึงยุค ที่เอาเงิน ไปให้ IMF เนี่ยดำเนินการกู้
ค่ะ
นะแล้วลุงตู่อาจจะไม่หวือหวาไม่มีความเป็นกระแสอ่อนประชาสัมพันธ์หรือคนไทยจะเลือกฟังอันนี้ไม่ขอตัดสิน แต่ให้เจาะไปที่เนื้อหานะเปลวสีเงินก็พูดถึงประเด็นความน่าเชื่อถือทางเศรษฐกิจนะ ช่วงปี 2021 ถึง 2022 บางคนว่าแย่ๆนะประเทศก็มีเสถียรภาพถูกจัดอันดับโดย S&P Fitch Moody นะ อยู่ในระดับมีเสถียรภาพความสามารถการแข่งขัน IMD นะก็กระเตื้องขึ้นนะอยู่ระดับท่อนบนของประเทศต่างๆทั่วโลกนะแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะขึ้นมาอยู่อันดับ 9 ของโลกนะ ประสิทธิภาพโลจิสติกนะ อยู่ในกลุ่มที่มีประสิทธิภาพโลจิสติกมากที่สุดในโลกจัดอันดับโดย World Bank นะนี่คือตัวอย่างฮะ นะไล่มานี่จำนำข้าวนะโครงการเนี่ยผ่านไปกว่า 900,000 ล้านรัฐบาลเดินหน้าใช้หนี้ไปแล้วนะ
600,000 กว่าล้าน
มากกว่า 600,000 ล้าน
ค่ะ
นี่คือตัวอย่างที่คุณเปลวเนี่ยไล่เรียงมา แล้วตอนท้ายก็เลยบอกว่ารัฐบาลเศรษฐาตัดเก็บเอาไว้นะ กันยายนปี 67 เอาโพยเศรษฐาทำ มาตรวจกับโพยลุงตู่ทำไว้ ว่าทำกำไรเพิ่มหรือก่อหนี้จนกำไรติดลบ นะ นั่นอาจจะได้กำไรเข้ามาแทนนะถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
กำไร EM อันนี้เปลวสีเงินคนปลายซอยนะรัฐบาลเศรษฐาตัดเก็บไว้เลย
กำลัง
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะอันนี้ความเห็นผมนะ ว่าถ้าเกิดรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยจะสรุปเอาไว้เลย
อืม อืม
นะ สรุปเอาไว้ว่าสถานะของประเทศเป็นอย่างไรณวันที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ปฏิบัติหน้าที่แล้วเสร็จส่งไม้ต่อให้รัฐบาลเศรษฐา
ค่ะ
ประชาชนจะได้บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ สถานะเป็นยังไงดุลบัญชีเดินสะพัดทุนสำรองระหว่างประเทศเป็นยังไงนะดุลการคลังเป็นยังไงนะหนี้สาธารณะเป็นยังไง
อืม ค่ะ
นะโครงสร้างพื้นฐานถูกจัดอันดับคือให้มันชัดเจน ตัวเลขเหล่านี้ แล้วหลังจากนั้นรัฐบาลเศรษฐามาก็ต่อยอดแล้วมาดูกันหลังจากนั้นดีขึ้นก็โอ้แต่ถ้าแย่ลงก็เอ้า
อืม
กูว่าแล้ว
จะได้ท้วงติงกัน
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม บอกว่าไม่กู้เอานี่เตรียมเขาจะกู้แล้วนะคือเป็นเรื่องที่ดีนะ
ดีค่ะ
ส่งต่อบ้านเมืองให้รัฐบาลชุดใหม่บ้านเมืองแบบไหนไม่งั้นมันจะมีการเอาไปบิดเบือนเชื่อผมเถอะเชื่อหัวไอ้เลืองเถอะ มันจะมีการเอาไปบิดเบือนแน่นอน
แน่นอน
นะวันนี้อ๋อนี่มันผลงานรัฐบาลชุดใหม่รัฐบาลชุดที่แล้วไม่ทำงานอะไร
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ตอนโน้น นะอย่างนี้ก็มีนะจะได้แฟร์กันทุกฝ่ายแล้วมันไม่ใช่การชิงดีชิงเด่นนะ
ค่ะ
มันจะได้เห็นสถานะปัจจุบันด้วย
จะได้ระมัดระวังเนาะ ค่ะ
แล้วถ้าจะให้ดีนะ ไหนๆคุณเศรษฐาก็ไปทำเนียบตามคำเชิญของลุงตู่แล้วพบปะหารือกัน
ค่ะ
ออกมาดีแล้วเนี่ย วันหลังแถลงนโยบายก็ได้ รัฐบาลชุดใหม่เองเนี่ยถ้ามีน้ำใจนะ แถลงเลยว่าณจุดนี้ความจริงประเทศไทยดัชนีต่างๆที่ได้รับข้อมูลมาจากรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งก็ส่งต่อข้อมูลมา
ค่ะ
อยู่ณจุดไหน อันนี้จะเป็นสุภาพบุรุษเลย แต่ว่าไม่ใช่ไปใส่ร้ายกันนะเอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาเห็นไหมฮะว่าผมเริ่มต้นจากตรงนี้นะ
ค่ะ อืม
แล้วบ้านเมืองเราช่วยกันเดินหน้ากันต่อนะ ถ้าแบบนี้แฟร์แล้วเห็นภาพ แต่มันจะเกิดภาพนั้นหรือไม่นะวันก่อนเนี่ย เมื่อคุณเปลวสีเงินเช็คเขาเนี่ยนะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจริงๆเนี่ยพูดหลายครั้งนะเพียงแต่ว่าสร้างกระแส มันไม่มีกองทัพแบบป๊อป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 เหมือนด้อมส้มไง
อืม ไม่ทันไม่ทัน
นะ พลเอกประยุทธ์ที่เคยพูด
ค่ะ
เรื่องของการ เก็บเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไอ้ที่บอกว่ารัฐบาลตูดขาดรัฐบาล อะไรล่ะรั่วนะ
เออ
คลังรั่วนะ
อ๋ อ
อันนี้ไม่ใช่
ค่ะ
นะคุณพลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยพูดเอาไว้หลายครั้ง
ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนนะ
บอกรัฐบาลไม่มีรัฐบาลไม่มีขาดอะไรเรียกอะไร ก้นขาดแต่นะไม่มี เงินมีตั้ง200,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะอันดับต้นของโลกเงินกองทุนสำรองเยอะแยะไปรัฐบาลนี้ไม่เคยทำให้มันน้อยลงมีแต่มากขึ้นเรื่อยๆทุกวันจนบางทีมันทำให้ค่าเงินบาทมันแข็งขึ้นเหมือนกันสิ่งต่างๆนี้ไม่มีใครรู้เรื่องทั้งสิ้นแม้กระทั่งรัฐบาลเป็นเคยเป็นรัฐบาลมาก่อนก็ไม่รู้เรื่องเหล่านี้เพราะไม่เคยทำไม่เคยสนใจแต่จะให้จะให้จะให้กับเล่นงานคนอื่นเนี่ยนิสัยมีอย่างเงี้ย เนี่ยมีแค่เนี้ยไม่เคย สงบปากสงบความว่าไงเรื่องที่ตัวเองไม่รู้นะโอเคนะครับเดี๋ยวเข้าเนื้อขอบคุณนะครับยินดีครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณท่าน
บอกรัฐบาล
เนี่ยคือ
อืม
พลเอกประยุทธ์ก็เคยพูดนะแต่บางทีเนี่ยคนบางกลุ่มเนี่ยไม่ฟัง
ค่ะ
แล้วไปฟังอะไรไปฟังคำโกหก นะ แล้วก็พลเอกประยุทธ์ไปไหนแล้วตอนนี้ก็ลาทำเนียบไปแล้ว นะวันก่อนเราก็คงได้เห็นภาพข่าวไปแล้ว ลาทำเนียบไปเพื่อเปิดให้รัฐบาลชุดใหม่นี่แหละนะได้เข้ามาเตรียมการเตรียมงานนะ